สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ ช่อง GotGabey นะครับ มาต่อกัน EP 4 นะครับ ในส่วนของประสบการณ์การทำงานขายตรง คือหลังจากที่เราเสียไป 12,000 กว่าแล้วหมดบัญชีแล้ว ซึ่งเงินตรงนั้นเนี่ยเป็นเงิน กู้กยศ.ที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วก็ กู้เพื่อจะเอามาไว้ใช้กับครอบครัวนี่แม่บอกว่ากู้สิเอามาให้แม่ใช้ว่าซั่น เพราะว่าครอบครัวที่บ้านไม่ใช่ไม่รวยอะเนาะไม่มีตังค์เนาะอยู่ฐานะยากจน แต่ว่าก็มีที่นะ บางทีก็งงว่าเอ๊ะมีเงินมีทรัพย์สินแต่ไม่มีความรู้หรือเปล่าใช้ไม่เป็นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นมรดกจากตายาย ใช่ไหมเสียไปแล้วแล้วก็ได้ของมาก็น่าจะจบนะไม่มีปัญหาแต่ว่าเรากลับ ไม่ขายแต่ประเด็นคือเขาบอกว่าเขาจะช่วยขายเว้ย ต่อ EP 5จ้า